สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาผสมดินนะคะเพราะมี FC 2-3 ท่านนะคะ สอบถามมาโทรมาถามเมื่อ ตอนเช้าเลยนะคะ ว่า ผสมดินให้ดูหน่อยได้ไหม ก็ บอกว่าได้ แล้วก็จะ ทำให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นใบนะคะ เป็นใบไม้ เป็นใบกัมปูก็ได้ ใบมะขามเทศก็ได้ อันนี้ก็ผสมทั้ง ใบกัมปูแล้วก็มะขามเทศนะคะ ส่วนข้างล่างนี่ก็เป็นดินนะคะ อันนี้เป็นดินเตาถ่านของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็คือจะเป็นดินซุยหน่อยนะคะ มีก้อนหินก็เก็บออก นี่ค่ะ เราก็จะเทไปเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ก็จะมี มะพร้าวสับ มีดิน แล้วก็มีใบไม้ นะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกเราก็จะโรยแบบนี้นะคะ โรยให้รอบกองนะคะ แล้วเวลาเดี๋ยวเราจะกลับนะคะ กลับ กองนะคะ เดี๋ยวจะเอา มะพร้าวสับมาโรยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวสับนะคะ ที่เรา แช่น้ำนะคะ ก็มีทั้งแช่น้ำแล้วก็ไม่แช่น้ำนะคะ แล้วแต่ถนัดของแต่ละคนนะคะ หรือแล้วแต่ความขยันนะคะ ถามว่าผสมสูตรเท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้ แล้วแต่ความชอบนะคะ อยากให้ดินร่วนมากก็ใส่กาบมะพร้าวสับเยอะหน่อย ใส่ใบไม้เยอะหน่อย ใส่ดินน้อยหน่อยนะคะ หรือว่า แล้วแต่พืชนะคะ แล้วแต่พืชที่เราปลูก แต่ถ้าเป็นผักสวนครัวไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ กาบมะพร้าวสับผสมนะคะ เพราะจะทำให้ ดินเขาโปร่ง ผักกินใบ พวกผักกาดผักคะน้า ผักกวางตุ้งพวกผักพวกประเภทกินใบแบบนี้จะ เหี่ยวง่ายนะคะ ถ้าเราตั้งตากแดดไว้ จะเหี่ยวได้ง่าย ส่วนเป็นไม้มงคล หรือว่าไม้ประดับสวยงามนี้ดีนะคะ ก็ต้องแยกแยะสำหรับพืชแต่ละชนิดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะใส่มะพร้าวสับนะคะ ส่วนในถุงนี้นะคะ ก็เป็นดิน ก็คือเป็นใบไม้นะคะ เป็นใบไม้ก็คือใบไผ่นะคะ ใบไผ่ล้วนๆนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้กวาด แล้วก็เอามาหมักไว้ในถุงนะคะ เป็นถุงข้าวสาร แล้วก็ลดด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็ขี้วัวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือ เป็น การทดลองแล้วก็ได้ผลนะคะ ก็คือใช้ใบไผ่อย่างเดียว แล้วก็ นำมาปลูกกระชาย ตอนนี้ขุดกระชายไปแล้วก็จะเหลือดินที่เราจะมาทำ เป็น ดินหมัก นี่ค่ะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กำแล้วจะเป็นก้อนนะคะ นี่ค่ะ เขาจะร่วงมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นดินใบไผ่ คือเป็นใบไม้ไผ่ล้วนๆนะคะ แล้วก็มาหมักปลูกต้นไม้ คือปลูกกระชาย เมื่อขุดกระชายแล้วเราก็จะเอาดินนี้ ที่เขากลายเป็นดินแบบนี้แล้วนะคะ เอามาผสม เพื่อได้อินทรีย์วัตถุแล้วก็เป็น ปุ๋ยที่ มีความเจริญเติบโตของ พืช ที่เราต้องการจะปลูกนะคะ ก็ นี่ค่ะ เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นดินใบไผ่แต่อันนี้ก็คือไม่เปียกเลยนะคะ แห้ง แห้งกรวบกรวบเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมากลับกองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ กลิ่นจะฉุนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเติมลงไปใน พวยรดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ใช้น้ำ ผสมลงไปนะคะ เพื่อทำ ไปลดลาด นี่ค่ะ เราก็จะมาลดลาดบนกองนี้นะคะ นี่ค่ะ จะลดสัก 2-3 พวยนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะลดแบบนี้ เพื่อเขาจะได้ มีธาตุอินทรีย์วัตถุมีปุ๋ยให้พืชที่เราจะ นำเขามาปลูกลงกระถางนะคะ ได้กินนะคะ นี่ค่ะ เวลาเรากลับกองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใช้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใช้แบบนี้เลยนะคะ จะง่ายแล้วก็สะดวกไม่เหนื่อยนะคะ นี่ค่ะ จะกองใหญ่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ใช้ตักแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วกลับคว่ำมือนะคะ นี่ค่ะ จับพลิกคว่ำมือแบบนี้นะคะ ดินก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่ค่ะ ส่วน ตรงนี้นะคะก็จะมองดูเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ดินใบไม้มะพร้าวสับดิน มะพร้าวสับแล้วก็ปุ๋ยคอก แล้วอันนี้ก็เป็นปุ๋ยที่หมักใบ ไผ่นะคะก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำมากลับกันแบบนี้นะคะ พลิกกลับคว่ำมือแบบนี้เขาก็จะผสมกันได้ดีเลยนะคะนี่ค่ะเขาจะร่วงเห็นไหมคะนี่ค่ะพอเรา ขุดข้างล่างขึ้นมาข้างบนก็จะร่วงลงไปผสมให้เราเสร็จเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่ง่ายสำหรับผู้สูงวัยนะคะ ไม่ต้องไปใช้ แบบ ต้องใช้จอบใช้ คราดมาโกยนะคะจะเหนื่อยแล้วก็จะปวดหลังนะคะนี่ค่ะ เพราะบางคนก็ ผู้สูงวัยสุขภาพจะไม่ค่อยดีนะคะนี่ค่ะ เราก็จะกลับอย่างนี้นะคะนี่ค่ะแทงกลับขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ทำไปนั่งทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ครั้งนี้ก็จะผสมกันเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะถ้าเราไม่มั่นใจเราจะแทงกลับอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ผสมดินกลับดินนะคะ อันนี้ก็กลับไปแล้วนะคะ1ครั้งแล้วก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดอีก1ครั้งนะคะ ถ้าจะให้ดีก็ใช้ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ แล้วก็ ฮอร์โมนไข่นะคะลดลงไปด้วยจะดีมากเลยนะคะหรือจะใช้เชื้อไตโคมานะคะไตโคเดอร์มานะคะ ผสมลงไปด้วยหรือจะใช้ปูนขาวก็ได้นะคะแล้วก็กลับใหม่อีกครั้งนะคะ แต่วันนี้บลังพยอมก็จะใช้ ปูนขาวนะคะ นี่ค่ะ ใช้ปูนขาวโรยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับกองอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเราก็จะโรยแบบนี้นะคะโรยให้ทั่วๆนะคะ แล้วเราก็จะมาตั้งตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ตักนะคะตักดินกลับเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะ ทีนี้ ปูนขาวนะคะเขาก็จะร่วงลงมานะคะนี่ค่ะก็จะได้ ปนกับดินเลยนะคะนี่ค่ะ ก็เป็นการผสมที่ง่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็ลดน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮอร์โมนไข่ ลงไปก็ นี่ค่ะ ดินก็เริ่มชุ่มแล้วนะคะนี่ค่ะ เริ่มกำแล้วเป็นตัวแล้วนะคะ ไม่แฉะมากนะคะนี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็มีนะคะ มีเป็นร้านนะคะ ร้านต้นไม้โดยตรงนี่เลยนะคะ ร้านใหญ่ เขามาติดต่อว่าให้บ้านไร่วังพยอม ทำดินส่งให้ร้านเขาได้ไหม บ้านไร่วังพยอมบอกว่า ทำให้ไม่ได้ เพราะว่าทำงานคนเดียวทำให้ไม่ทัน ไม่สามารถที่จะทำให้ได้ นี่ค่ะ อันนี้สูตรนี้ก็คือสูตรที่ทำใช้เองนะคะ แล้วก็ ทำแบ่งปันเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ใช่ว่าทำขายเป็นอาชีพนะคะ นี่ค่ะ ดินของเราจะคุณภาพดีแล้วก็ สามารถปลูกอะไรได้เลยนะคะ ก็มีชาวบ้านแถวแถว บ้านไร่วังพยอมนะคะ เขาก็มาเห็นต้นไม้ของบ้านไร่วังพยอม ต้นใหญ่ต้นสูงต้นสวย เขาก็จะมาขอแบ่งซื้อนะคะ ไม่ได้แบ่งให้ฟรีเพราะเราต้องลงทุน นี่ค่ะ แต่ของบ้านไร่วังพยอมนี้จะเป็นดินในไร่เราเองนะคะ ดินในไร่เราเอง ใบไม้ ใบกัมปูในไร่เราเอง ใบมะขามเทศในไร่เราเอง มะพร้าวสับนี่ซื้อนะคะ เพราะว่าทำเองไม่ทัน เหนื่อยค่ะเหนื่อย นี่ค่ะ เราก็จะกลับแบบนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่ใช้เราก็ปล่อยกองไว้อย่างนี้นะคะ หาผ้าปิดคลุมก็ได้กันหมาคุยนะคะ แล้วก็ เก็บไว้ใช้ได้เลย หรือว่าถ้าเราจะต้องการใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ ใช้ได้เลยเดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวบาลังพยอมก็จะชำต้นไม้ต่อนะคะ ไปดูกันค่ะ ส่วนต้นไม้ที่จะชำวันนี้นะคะนี่ค่ะ ก็ไปตัดหญ้าในสวนคุณตามานะคะ ก็ไปเจอ ต้นนี้มานะคะ ขุดเลยนะคะโห รากหัก รากขาดเลย นี่ค่ะ อันนี้มีต้นเดียวนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ยังจำชื่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องไปค้นข้อมูลใหม่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อยู่ในสวนคุณตาขุดมากำลังแดดเลย ถางไปถ้าเจอก็ต้องขุดเลยนะคะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวรกอีกมาก็หาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กระถางใหญ่ไว้ก่อน ถ้าเขาเป็นก็เดี๋ยว ค่อยขยายพันธุ์ เราจะใส่กระถางใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าไว้ดินเราต้องปลูกลงดินนะคะ อันนี้ก็มาปลูกใส่กระถาง เพื่อได้อยู่ใกล้ตานะคะ พออยู่ในสวนคุณตาก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ อยู่ไกลมากเกิน อยู่ในป่า เดี๋ยวป่าท่วมอีกก็ไม่เห็นกันนะคะ ไม้คุณตาเป็นไม้ที่มีคุณค่าแล้วก็หายาก นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ ก็คงจะเป็นพันธุ์โบราณตามเคยนะคะ เจอมาตอนแรกเลยนะคะ ที่เจอ ใบเขาแทบไม่มีเลยนะคะ มียอดนิดเดียวเอง ตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วนะคะ ใส่กระถางเสร็จเรียบร้อย เราก็จะใช้ไม้ปัก เพื่อรั้งดึงเขานะคะ ให้ ยอดเขาจะได้ไม่เหไม่หันนะคะ ลมแรงนะคะช่วงนี้ นี่ค่ะ ใบเขาจะสวยนะคะ สวยแปลกๆด้วยนะคะ ใบจะเรียวยาวปลายแหลมนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นไม้โบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าหมากผู้หมากเมีย แต่อันนี้ยังไม่รู้ชื่อแน่ชัดนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเราใส่กระถางตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะย้ายมาตั้งนะคะ นี่ค่ะ ตั้งให้ตรงที่ตรงทางนะคะ ก็จะตั้งอยู่ในหมวดหมู่ของ หมากผู้หมากเมียด้วยกันนะคะ อันนี้จริงๆสีสดนะคะ แต่สีอันนี้มองดูในกล้องไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ก็ จะเป็น หมากผู้หมากเมียแต่ละชนิดนะคะ แต่ละชื่อนะคะ อันนี้ชื่อว่าเพชรน้ำค้างนะคะ อันนี้ก็ อะไรนะลืมแล้ว เดี๋ยวไว้วันหน้าจะมาบอกนะคะ อ๋อ อันนี้เพชรพวงทอง ส่วนอันนี้เพชรสายลุงนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเป็นสีสันแล้วนะคะ ใบจะสั้นจะยาวต่างกันนะคะ หมากผู้หมากเมียในแต่ละ สายพันธุ์นะคะ จะมีสีที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็อยู่ในป่ากระถินนะคะ ใบจะเป็นเมือกๆนิดนึงนะคะ ใบไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเอามาอยู่ ถ้าเขาชำแล้วใส่กระถาง ใหญ่ไว้นะคะ ถ้า เขาสมบูรณ์ดีเดี๋ยวเขาก็จะ ให้ใบที่สวยงามนะคะ แล้วก็รอลุ้นกันนะคะ ว่าเขาจะเป็นสีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นใบยาวนะคะ ยาวมากนะคะนี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ จะเป็นสี สวยเหมือนกันนะคะ แต่ใบจะสั้นนะคะ ก็คือเป็นใบที่แตกต่างกันระหว่างต้นระหว่างสายพันธุ์นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ